ยายกินข้าวกับอะไร
เห็นไหม
ยังไม่เห็นเลยหันไหมว่าฉันกลับกล้องบ่เห็น
เห็นไหมเนี่ย
<laughs> ยกพาข้าวขึ้น <laughs> ว่างกลับกล้อง โอ้
เห็นไหม
โห ข้าวผัดเหรอ
จะกินด้วย
อ๋อฝรั่งน้อยบอกกินด้วยยาย กินด้วยครับ
ฟังซะก่อน
หิว หิว เดี๋ยวคุยก่อนเราให้กิน
ข้าว ข้าวคลุกกับน้ำปลาร้าไข่ลูกนึง
ข้าวคลุกน้ำปลาร้าอยู่กินนะอันนี้ข้าวผัด มองเหมือนข้าวผัดเหรอลูกอือหือ
ไปเก็บผักสดมาที่ป่าหอม
โอ้
อ่
กิน
ผัก
ผักชีลาวแล้วก็
า
ใบกระเทียม ผักชีนากแล้วก็
โอ้
ไอ้ ผัก
แซ่บเลย
อะไร อันนี้ผักอะไรโอ้ผักไอ้
เอาหนัง
ผักเขียวลิง
หันหน้า หันหน้ากลับมาได้แล้วหันหน้ากลับมาได้แล้วโอ้ยกินข้าวผู้เดียวเอาหลานว่าหลานมากินข้าวนำติมื้อนี้หลานกลับแล้ว
มันไม่ยอมนอน มันให้อันขึ้นไว้อีนอนนะมันใกล้พัดบ่เคยพานอนเนาะก็น่าตามตายมันก็ยังบ่พานอนเนาะ
Jij bent arm.
อ่า
จะไปนอนบ้านยายจ๋าจะไปนอนบ้านยายจ๋า ไม่เอาไปนอนบ้านหลังนู้นให้โวยโวยแม่มที่นอนนี่มือเนี่ย
อ่า
โอ้ป้า ป้าเดี๋ยวมันอีบ่ได้หลับเบิดคืนน่ะมึงอะ
เขาก็นอนบ้านใดเขาก็ติดเด็กน้อยอืม
ก็มันออกอยู่ฮะ
เออ อืมไปนอนบ้านอืม
เราอีกอย่างหนึ่งนี่โอ้แพ้บักแจกูเทเนาะว่าบักแจกูนี่มาจู้จูบว่ามายำได้อะวะ
เอ้
อะฮะ
ย เอากับความสนิทแตกต่างเนาะไอตัวน้อยเจ้าเลี้ยงเนาะหลานน้อยเหลนน้อยยายทวดเรียกเหลนน้อยหลาน
แล้วบ่
ไป
อย่าเพิ่งไป
เอ๊ะถือ
อะไรจุ๊บจุ๊บยายก่อนยายหนีละ รุ่นหลานรุ่นเหลนนะรุ่นนี้เหลนเข้าหานะไม่ใช่หลานนะอันนี้หลาน
ว่า Wat betekent laan?
รอเจอเหลนก่อนนะยายนะสุขภาพแข็งแรง
Nou, wat betekent laan?
นะเหลนฝรั่งน้อยอ่ะ
Nou, wat betekent nee, wat betekent laan?
หลาน อยู่
Oh, ik
อือฮะอย่าโอมา
ลูก กลับมาบ้านหนูเข้าพรรษาพอดีหนูบวชเณรสัก7 วันนะลูกนะ
โอ้โหเอาฝรั่งน้อยไปบวชเณรจะอยู่ได้ไหม <laughs> ยามุดนะพุทธมาเกือบโพคนยาทั้งบวชเณร
Ik de Boeddha.
เนี่ย
Ik?
เนี่ยแปลนะพุทธ
อยู่วัด
Ik moet kaal zijn.
โอ้
Nee,
ยกลัวผีเอาป๊าป๊าไปด้วยเลยพร้อมกันเลยป๊า
wacht maar.
ป๊าด้วย
Papa kaal, papa kaal maken.
ยะป๊าป๊า ด้วยสองคนเลย
Papa kaal maken. Ja, doei.
<laughs> เอาชวนป๊าป๊าเลยป๊าป๊าบอกว่าจะบวชให้มาม่าเดี๋ยวปีหน้าไปบวชพระให้มาม่าเลย
Nee, nee. Jij moet ook Boeddha zijn, hè?
โอ้โหแม่ด้วยว่าฉันไปทั้งครอบครัวเลย <laughs> โอ้ย